สวัสดีชาวกล้วยทุกคนนะจ๊ะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับกล้วยกล้วยไงกันเหมือนเดิม สิ่งที่จะเอามารีวิวให้คนได้ดูกันในวันนี้นั้นเอาดีๆ คือ
ดูใน TikTok แล้วรีวิวมัน up ขึ้นมา มันแนะนำขึ้นมา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขาจาก formula เก่าสู่ formula ใหม่ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเล่าเรื่องได้น่าสนใจไงทุกคนเข้าใจป่ะเราเลยรู้สึกว่าเออน่ากดมาลองใช้ดีว่ะคือยังไม่ได้สนใจตัว formula ของเขานะ สนใจแค่ว่าเขาเล่าเรื่องอ่ะเขาก็พูดประมาณว่าเออเหมือนใครมันจะไปสนใจลิป formula ใหม่แต่ packaging เก่าวะแบบลิป formula ใหม่แต่ packaging อันเดิมอ่ะเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเขาจะเปลี่ยน packaging ใหม่แต่ตัวหลอดของตัวลิปอะยังเป็นอันเก่าอยู่เขาก็เล่าเรื่องออกมาได้ดีจนทำให้เรารู้สึกว่าเออกดซื้อก็ได้ว่ะ
ก็กดมาด้วยกัน สอง ตัว นั่นก็คือลิป matte ที่เป็น liquid matte ของเขากับ lip liner ที่เป็นดินสอเขียนปากได้ด้วย
ตัวเนี้ยเป็นกล่องเนี้ยแบบใหม่โดยการที่ให้ทุกคนน่ะจะได้มี feeling เหมือนกับการที่สลัดอันเก่าออกไปแล้วก็มา unpack อันใหม่เหมือน feel ย้ายบ้านอะไรอย่างงี้เขาก็จะมีด้านข้างตรงนี้เห็นปะคือจะแกะด้านบนอย่างนี้ก็ได้เป็น feel แบบธรรมดาเนาะแต่ว่าไม่จะ
โบะอุ้ยมันไม่สวยเลยเอาใหม่โบะแปะบะเบะนี่ ก็คือเป็น packaging ที่เป็นตัวเดิมของเขา แต่ว่าไอตัวกล่องที่มันครอบน้องคนนี้มาเนี่ย เขาเปลี่ยนใหม่ตัวกล่องตัวนี้เนาะให้มันเป็น feeling แบบใหม่แบบสับให้มันมีความรู้สึกเหมือนตื่นเต้น อยากจะแบบซื้ออย่างฉันนี่เนาะศูนย์สองก่อนละกันเนาะดูจะแบบสีอ่อนกว่า เหมือนขนมหวานเหมือนเค้กอะไรสักอย่างหนึ่งถามว่าเคมีไหมก็มันหอมหวานมากกว่าเคมี แต่ก็ยังมีนิดนิดนึงนะ เออ ต้องต้องขึ้นอยู่กับว่าตอนทาว่าจะเป็นแบบ feeling ยังไงนะ หัวธรรมดาปกติทั่วไปเลย ความรู้สึกเบามือเบาแบบผิดธรรมชาติมาก มันเบามากอะ่ะ พูดดีมาก ดูดิ สุภาพมาก มันคือชมพูนูดแบบอมเหมือนส้มนิดเดียวแต่แบบชมพู nude nude นัวนัวอันนี้คือสีศูนย์สองทุกคน คือหัวแบบนิ่มมากอะดูดิเห็นปะคือโยกง่ายมาก จะมีความชมพู ชมพูเลย อันนี้คือชมพู อันบนศูนย์สอง อันล่างศูนย์สี่ทุกคน เนื้อทาลงไปแล้ว matte นะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วพอเอานิ้วไปแตะแตะดูมันก็ยังมีสีติดขึ้นมาตรงนี้อยู่นะทุกคน ลองสีชมพูดูนะ พอแตะลงไปแล้วก็จะติดสีขึ้นมาแบบนี้เลย รู้เลยปะคือตอนนี้ชอบสีที่ติดอยู่บนมือตรงนี้มากเลยอะมากกว่าสีที่ติดอยู่บนหลังมือตรงนี้อีก ทาเลย ทาเลยสวยเหมาะกับลุคนี้มาก พอทาลิปนี้แล้วคือลุคเปลี่ยนไปเลยจากตอนแรกที่อยากให้มันดูที่เล่นอะแต่กลายเป็นเหมือนออกงานอะจริงจังขึ้นมานิดนึงอะสวยนะ ไม่ต้องทาเยอะขนาดนั้นคือ formula ไม่เหนียวไม่รู้สึกว่า แห้งแบบคือมันเป็น matte ก็จริงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันบางเบา แล้วก็ไม่ได้รู้สึกบางทีลิป matte บางตัวมันจะมีความหนึบ แต่อันนี้คือไม่หนึบเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตกร่อง แต่ก็ไม่ได้เติมเต็มร่องขนาดนั้น ปากก็ยังมีเป็นร่องร่องปาก ซึ่งรู้สึกว่าก็ธรรมชาติดี คือด้วยความที่ปากบนเราดำอ่ะ พอเป็นสีที่มันค่อนข้างที่จะอ่อนประมาณเนี้ย มันรู้สึกว่าเหมือนมันยังกลบขอบปากดำๆได้ไม่ค่อยมิดเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เราทาไปแบบน้อยมากๆ ก็จะย้ำอีกรอบหนึ่งด้านบน เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ทาด้านบน เราทาแค่เฉพาะปากล่าง หัว applicator ทำงานได้ค่อนข้างโอเค ทาให้ขอบปากดูใหญ่ขึ้น ทั้งๆที่จริงแล้วปากก็ใหญ่อยู่แล้วเป็นเพราะว่าขอบปากฉันมันคล้ำอ่ะทุกคน ฉันเลียปากตัวเองแล้ว รสชาติปกติ คือหมายถึงว่าไม่มีรสชาติอะไรหลงเหลือมาที่ลิ้นของเราเข้าใจปะเรารู้สึกว่าทาไม่ต้องเยอะอะจะ work กว่า ทารอบเดียวพยายามทาให้จบตรงไหนไม่เต็มตรงไหนยังว่างตรงไหนยังไม่แบบกลบไม่มิด ทาครั้งแรกให้มันจบไปเลยคือทารอบแรกให้มันจบแล้วให้มันแห้งให้มันจบไป อย่าไปทาซ้ำๆเรารู้สึกว่ายิ่งทาซ้ำอ่ะปากเรายิ่งเป็นร่องมากยิ่งขึ้น ทำงานได้ประชุมได้งานได้งานเช้างานกลางวันงานเย็นสีนี้คือรอดได้เท่ากับแบบทุกลุคเลยเท่ากับทุกลุคจริงๆ เมื่อกี้เรามีประสบการณ์จากการทาน้องศูนย์สองไปแล้วใช่ไหมทุกคนว่าเราควรจะต้องทาจบให้มันรอบเดียวแล้วถ้าจบรอบเดียวเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า มันเอาอยู่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันที่สี่ศูนย์สี่ก็คือ Naked Chill นะทุกคนน้องคนนี้เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบรอบเดียวจบได้ด้วยความที่สีเขามันมันเข้มกว่ามันเป็นชมพูที่แน่นกว่า ชมพูไปเลยสุดๆ ชมพูแบบสุดไปเลย เม้ม ไม่ต้องทาเยอะ แบบนี้ก็น่ารักดีนะ แบบธรรมชาติดีไม่ต้องแบบแน่นปังอะไรขนาดนั้นทำให้ลุคเราเปลี่ยนไปเลย เมื่อกี้ดูมีความสุภาพ ดูทำงานได้ meeting ได้ ออกงานได้ ลุคนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันให้ความเซ็กซี่ซูซ่า ขี้เล่นมากกว่าเมื่อกี้ เป็นสองสีสองสไตล์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช้ได้ทุกโอกาสจริงๆ คือต่อให้เป็นสีที่มันเข้มขึ้นมาอย่างศูนย์สี่อันเนี้ย ก็รู้สึกว่าไปงานก็ได้ ไปงานไหนก็ได้ คือได้ทุกงานรอดทุกงานได้กับทุกลุคจริงๆ Gala Camille Tiny Silver Lip ชื่อโคตรเก๋ โคตรชอบ ต่อไปนะทุกคนอันนี้คือ Blandy Tracie Lips เป็นลิปเขียนขอบปาก ลองกันเลยไหมเรื่องของเรื่องคือไม่มี lip liner ติดบ้านเลย เลยแบบเลยจริงๆอ่ะ ก็เลยเออเออซื้อก็ได้วะถ้ารู้สึกว่า packaging มันเบามากเบามือแบบเบาแบบผิดปกติมากอะ packaging มีความแบบ cool cool เท่ๆ มาด้วยกันสองหัวคือหัวที่เป็นลิปกับอีกด้านหนึ่งเป็น liquid lip โอเค let's try สวยสวยสวย โอ้ฉันทำมันหักอ่ะเนี่ยแกดูดิ สวยมาก แต่ฉันทำหัวมันหัก คือฉันกดแรงไปหรอ โอ้ my god สีมีความเข้มกว่าตัว liner สีนี้สวยมาก มันเป็นแบบ มันติด coral มันมีความ nude coral หมุน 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 ว้าย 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 ไม่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ฉันทำอะไรผิดน้องเด้งขึ้นมา หัว applicator คือเหมือนกับ Gala รุ่นเมื่อกี้เลย feel แบบงอง่าย แล้วก็เป็นง่าย เนี่ยเห็นปะ แล้วก็หัวนี่เบาเหมือนเดิม ลองสีเบอร์สิบก่อนแล้วกันนะ ขอบปากที่ดูแบบคล้ำๆ ไม่คล้ำแล้วจ้ะ อือหือ อือหือ ทำได้ดี นี่คือเบอร์หนึ่งศูนย์ทุกคน ทำได้ดีนะ เรารู้สึกว่ามันคือส้มน้ำตาลอะเออ ลุคก็คือดูโต ดูเปลี่ยนไป ดูโตมากยิ่งขึ้นอะ สองสีเมื่อกี้มันจะมีความพอทาลงไปแล้วมันแห้งติดปากไปเลย formula เขา แต่ว่า formula สำหรับตัวที่เป็น liner ตัวนี้เนี่ย มันจะมีความมัน พอเม้มปากไปแล้วยังมีความลื่นอยู่ มันไม่ได้ matte แห้งซะทีเดียว ทุกคนรู้สึกว่าชอบมากกว่านะ ต่อไปมาลองเบอร์ศูนย์เก้านะทุกคนรู้สึกว่าสีศูนย์เก้านี่จะทำให้เราดูโตมากยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนไม่ได้ทาเหมือนป่วย แต่จริงๆแล้วทาไง แล้วดูแบบกลืนมาก ขอบปากที่คล้ำๆอ่ะหายไปเลย เพราะว่ามันคือแบบมันคือสีปากแบบ plain ๆของเราแบบใช่เลยอ่ะ อีกด้านหนึ่งทุกคน เฮ้ย สีปากมาก applicator คือแบบดีมากอ่ะ ดีมาก ทาทายัง ทาทาแล้วจ้ะ ทาทาแล้วจริงๆ จบคลิปกันไปด้วยลิปสติกสีนี้ไปเลยก็แล้วกันนะทุกคน เรารู้สึกว่าทั้งสองรุ่นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจริงๆมันแล้วแต่คน formula ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนแบบแห้งเกินไป ม้อยเกินไป ลื่นเกินไป ส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่ารุ่นนี้คือ matte แห้งปาก เม้มแล้วคือแบบไม่มีความลื่นอะไรใดเอ่ย ด้วยเนื้อสีของเขาแล้วเนี่ยสวยมากทุกคน ส่วนการล้างล้างยาก เพราะว่าติดทนมากเวอร์ สำหรับน้องที่เป็นรุ่นของ lip liner อันนี้คือชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มี lip liner อยู่ในมืออย่างที่บอกทุกคน แล้วก็รู้สึกว่ามัน complete ขอบปากของเราได้จริงๆ บางคนปากคล้ำอย่างเดียว บางคนปากคล้ำและขอบปาก มันจะมีเมลานินขอบปากที่มันดูแบบฟุ้งๆดำๆคล้ำๆน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์ฉันมาก รู้สึกว่าการเขียนขอบปากอ่ะมันทำให้ปากของเรามันดูเต็มไปอีกแบบหนึ่ง มันดูเหมือนปากเรามันดู finish จริงๆอ่ะ ทาแล้วมันดูเต็มมากยิ่งขึ้น ส่วนลิปสติกที่เขาให้มาทาปากเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของจิ้มจุ่ม แต่ว่ามันจะเป็น matte มันๆ ไม่ได้แบบ matte แห้งไปเลยซะทีเดียว เวลาเม้มเนี่ยมันจะมีความมันๆ ลื่นๆปากให้เราอยู่ แล้วก็ล้างง่ายกว่าตัวน้อง matte คนนี้เยอะมาก ส่วนเรื่องการติดทนเราว่าไม่ได้ติดทนขนาดนั้น เพราะว่า มันมีความแบบ texture ลื่นๆปากนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ทั้งสองตัวจะบอกว่า applicator applicator คืออะไร applicator ที่ให้มาที่เป็นหัวจิ้มจุ่มของเขาอะดีมาก คือ swap มาตั้งแต่ด้านมุมปากเนี่ย แล้วก็หมุนมาแล้วหมุนคืน หมุนมาแล้วหมุนคืน หมุนมาอย่างนี้แล้วลากลงมาอย่างนี้คือหัว applicator คือแบบกราบ กราบในความแบบจึ้งของหัว applicator คือทาได้ง่ายจริงๆ มือใหม่ไม่ต้องแบบกังวลเลยว่าแบบโอ๊ยทายากมุมปากตรงนี้ หัว applicator คือจึ้งทั้งสองรุ่นจริงๆทุกคน ส่วนตัวเนี่ยชอบรุ่นนี้มากกว่า เพราะว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเขียนขอบปาก เบลอขอบปากที่มันคล้ำๆ แล้วก็ทำให้ปากดูอวบอิ่มดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องของสีเนี่ยก็คือมันไม่ได้แห้งขนาดนั้นยังลื่นๆปากอยู่ ยังรู้สึกว่าทำให้มันดูแบบเหมือนม้อยๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกสบายปากดี ใครชอบสีไหนหรืออะไรยังไงมีสีไหนที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในช่องได้รู้จักกันก็เขียนมาบอกกันได้เลยนะจ๊ะไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องกล้วยกล้วยไงของเรากันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า